เริ่ม
ทำให้มันตรงๆกัน
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับสร้างความสามัคคีบวกเทคนิคเข้าไปด้วย
อย่าเข้าลึก อย่าเข้าลึก ต้องคนหนึ่งรับคนหนึ่งก็ต้องยางลง
ใส่เทคนิคเข้าไปด้วยนะฮะ
หงายหัว
ต่อเนื่องมาได้ครับ
จะหล่นลงพื้น
แทงให้ถูกรูด้วยนะมันไม่ถูกนะ มันไม่ถูกนะครับ
จุ๊บเลยครับ อืม
ดู
เอาลงดิ ก้มลงดิ
ถูก
บริหารเวลานะครับเวลาเดินไปแล้ว
ต้อง
เวลาเดินไปแล้ว
หันกลับไป
ทำไม่เร็ววางลงพื้นครับผมเห็นยาง
ช่วยเพื่อนด้วยนะ
ประคับประคองนะตกไปเลยนะครับ วางลงหนึ่งเส้น
คนล่างหงายขึ้นคนบนกดลงไป
โอ้ยตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรใหม่
ตกแล้วช่างฮะรอคนหน้ารับมาใหม่อย่างเดียว
ไว้หงายไว้
มาเรื่อยๆครับ
ก้มก้มก้มสิพี่
ตก
ตกล้อใหม่ครับตกล้อใหม่
ทำได้
มิน